สวัสดีครับ จบไปแล้วกับงานคุมทีม ทดลองคุมทีม Boca Juniors นะครับในลีกสูงสุดของอาร์เจนตินานะฮะ แล้วก็เป็น Data Original ด้วยนะ ผม ทดลอง 2 รอบนะ แต่ว่าในคลิปไม่ใช่ในเซตเดียวกันนะครับ 2 รอบหมายความว่ารอบแรกเนี่ย ทดลองนักเตะอีกชุดหนึ่งนะ รอบที่ 2 ก็ทดลองนักเตะอีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วน รอบแรกเนี่ยก็คือทดลองนักเตะใน stage แรกนะครับ เล่นไปแล้ว 16 เกมนะครับ ก็คว้าแชมป์ไปแล้วนะฮะ คว้าแชมป์ใน stage Opening Stage แล้วนะครับผม ก็ยังเหลืออีกตั้ง 3 เกมนะ ก็ยังไม่จบนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็คือ closing stage ยังไม่แข่งอีก 19 เกมนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายนิดนึงนะ ก็คือ ผมมองแล้วว่า นักเตะที่ได้ลงใน 16 เกมเนี้ย รวมถึงในบอลถ้วยต่างๆ เนี่ย ที่ได้ลงประจำเนี่ยทำผลงานได้ บอกต้องเรียกว่าโคตรดีเลย <laughs> ก็เลยสรุปให้เลยดีกว่านะว่า นักเตะเป็นยังไงนะครับ ส่วนนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงเล่น รวมถึงนักเตะในชุดเล็กและก็เยาวชนที่ไม่ได้รับโอกาสเนี่ยผมจะ ดันขึ้นมาแล้วก็ให้ลงในรอบ closing stage นะจะได้ทดลองครอบคลุมไปเลยนะว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมาสรุปในตัวที่ได้ลงบ่อยๆกันก่อนในรอบ opening stage นะครับผม แผนนี้แผนเดิมนะครับ นี่คือรายชื่อนักเตะทั้ง 12 13 ตัวนะ ที่จะทดลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ในรอบ closing stage นะครับนี่นะฮะ ส่วนรอบนี้มาดูผลงานใน ลีกนะฮะก็คือชนะไป 13 เสมอ 3 ไม่แพ้เลยนะครับ ยิงไป 59 เสียไป 20 นะครับ ก็เสียไปเกือบน้อยที่สุดนะ มีลิเวอร์เพลเสียน้อยไป 18 เองนะฮะ แต่ยิงเยอะสุดเลยนะครับ ดาวซัลโวนะก็เป็นอันโตนิโอ บัตโจนะ 21 ประตูนะครับ ก็ยิงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าลงไป 16 เกมเองนะ อ่ะ <coughs> ก็มาดูผลงานนักเตะรายตัวกันนะครับ ออสการ์คอร์โดบานะ เป็นผู้รักษาประตูนะ ค่าพลังค่อนข้างดีแล้วเป็นตัวสำคัญของทีมเลย แต่ว่า มีหลาย ๆ เกมค่อนข้างรั่วนะ รั่วแบบไม่น่าให้อภัยนะ เล่นเล่นได้เรตติ้ง 4 2 เกมติดอะไรอย่างเงี้ย งงมากเลยนะ ลงไป 24 เกมนะครับ นี่คือ รวมบอลถ้วยด้วยนะ บอลลีก 15 เกม บอลถ้วยอีกประมาณหลายเกมอยู่นะครับ จะบอกว่าถ้าคุมโบคาจูเนียร์เนี่ย ตอนเปิดเกมมาเนี่ยโบคาจูเนียร์เล่นในบอลถ้วยไปแล้วหลายหลาย หลายเกมนะเนี่ย นี่คือในเกมที่เล่นไปแล้วนะ ก็คือเราไม่สามารถคุมได้นะ มันมาสตาร์ทเกมบอลถ้วยในเกม บอลถ้วยนี่นะฮะโคปาลิปาโดเลสนะครับ มันจะมาสตาร์ทตรงนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ออสการ์โคโดบาก็แหมต้องเรียกว่า ผลงานสวนทางกับค่าพลังมากเลยนะ ยังสอบไม่ผ่านนะครับ โรเลนโดเชียวีนะครับกองหลังนะตัวนี้ไม่ค่อยได้ลงนะแต่ว่าได้ลงช่วงท้ายๆครึ่งฤดูกาลแรกนะได้รับโอกาสนะแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับลงไป11เกมขึ้นไปส่งได้2นะ tackling ได้ 2.0 นะผ่านบอลสำเร็จ 79% ผ่านบอลค่อนข้างสูงนะครับเรตติ้งจบที่ 7.45 นะถือว่าถ้าได้ลงเล่นเรื่อยๆโอ้โหน่าจะได้ดีกว่านี้นะ ผมให้สอบผ่านไปเลยแล้วกันนะครับ นิโคลัสเบอร์ดิโซนะครับผมเป็นดาวรุ่งกองหลังนะครับก็ลงไป10เกมสำรอง3นะครับก็อย่าเพิ่งสงสัยนะว่าทำไมลงน้อยจังเพราะว่าอย่างที่บอก แค่ครึ่งแรกครึ่งฤดูกาลแรกเองนะครับผมแต่นักเตะทำผลงานก็ได้ค่อนข้างดีในหลายตัวนะอ่ะผ่านบอลสำเร็จ 79% เกมรับนี่ขึ้นไปผ่านบอลค่อนข้างดีมากเลยนะไม่ใช่บอกว่าขึ้นไปผ่านบอลแบบดีมากๆเลยในหลายๆตัวนะนี่ tackling ได้ 2.2 ด้วยแล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.54 นะครับ เซบาสเตียนบัตทาเกรียนะครับผมเป็นกองเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะลงไป 25 เกมสำรองเอ้ยไม่มีสำรองนะยิงได้ 5 ผ่านบอลได้ 10 Man of the Match ได้ 2 แล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 80% เนี่ยผ่านบอลดีมาก ในแต่ละตัวของนักเตะตัวรับนะและ tackling ได้ 2.6 นะครับ เรตติ้งจบที่ 8.0 ผ่านสอบผ่านเลยนะตัวนี้นะครับค่อนข้างดีด้วยดาวรุ่งด้วยนะครับ มาริซิโอเซอร์นานะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอีกตัวอายุเยอะแล้วนะครับชาวโคลอมเบียค่าพลังค่อนข้างสวยนะครับลงไป 21 เกมนะครับสำรอง 1 ขึ้นไปส่งได้ 7 ครั้งครับผ่านบอลสำเร็จ 85% นะคิดดูและ tackling ดีด้วย 3.5 นะเรตติ้งจบที่ 7.91 นะครับสอบผ่านเลยนะฮะ ซาเบียเบียริวนะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งอีก 1 ตัวนะครับ ลงไป 22 เกมสำรอง 1 นะครับ ยิง 2 ส่ง 12 โอ้โหผ่านบอลสำเร็จ 81% tackling 2.2 นะเรตติ้งจบที่ 8.39 นะครับสอบผ่านอีกตัวนะฮะ เรียกว่า เล่นง่ายอ่ะคุมโบคาจูเนียร์เล่นง่ายอ่ะแค่ จัดวางนักเตะให้ถูกที่ถูกทางดีๆหน่อยแล้วกันนะ <laughs> นี่นะจูริโอ มาแชนนะตัวนี้ก็เป็นตัวสำรองนะครับเพิ่งได้รับโอกาสได้ลงแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยเป็นปีกขวานะครับแต่ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเอ้ยไม่ใช่ขออภัยให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ ก็ลงไป14เกมยิงได้6 ส่งได้5นะ Man of the Match ได้1ผ่านบอลสำเร็จ 77% tackling ได้ด้วย 1.6 นะแล้วก็เรตติ้งอยู่ที่ 7.79 นะสอบผ่านเลยนะครับ กิโลโมบาลอสเชโรโตนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก ริมเส้นซ้ายขวานะครับค่าพลังค่อนข้างดีนะครับ ลงไป 25 เกมยิงไป 12 ประตูนะผ่านบอลสำเร็จ ผ่านบอลให้เพื่อนนะ8 ครั้งนะครับแล้วก็ Man of the Match 6 เกมนะครับแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 78% นะครับเรตติ้งอยู่ที่ 8.00 สอบผ่านเลยนะครับตัวนี้มียักษ์ใหญ่มารุมจีบเพียบเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ คัวลงมาลิคิเม่นะครับตัวเด่นตัวดังที่รู้จักกันดีนะครับก็ ลงไป 20 เกมยิงไป 11 นะครับ ส่งไป 5 ผ่านบอลสำเร็จ 71% นะครับเรตติ้งอยู่ที่ 7.80 นะครับ มาเซโลเดลกาโดนะครับเป็นกองหน้าตัวต่ำนะฮะ ลงไป24เกมนะครับ สำรอง2นะฮะแล้วก็ยิงไป7ส่งไป6ผ่านมา man of match 1นะฮะผ่านมาสำเร็จ 72% นะครับ เรตติ้งอยู่ที่ 7.39 7.38 นะครับตัวนี้ แหมเรตติ้งน้อยไปหน่อยนะแต่ ผมให้ยืนเป็นหน้าต่ำนะพอให้ยืนเป็นหน้าเป้าเนี่ยในบางเกมอะทำได้โคตรดีเลยนั่นเห็นเรตติ้ง10ไหมฮะเรตติ้ง10คือผมให้ยืนหน้าเป้านะครับพอหลังจากนั้นเกมต่อมาเรตติ้ง6 <laughs> ผมให้ยืนเป็นหน้าต่ำนะ แสดงว่า นักมาเซโลเดลกาโดเนี่ยยืนหน้าเป้าในแผนนี้นะค่อนข้างดีนะครับแต่หน้าเป้าในแผนอื่นไม่แน่ใจนะฮะ วอลเตอร์ไกตันนะครับผมหน้าต่ำอีกตัวลงไป22เกมนะครับ ยิง8ส่ง6แมน1นะผ่านบอลสำเร็จ 73% นะแล้วก็เรตติ้งอยู่ที่ 7.86 สอบผ่านเลยนะครับ อันโตนิโอ บัจโจนะบาริโจก็ได้นะอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจ ก็เป็นหน้าเป้าที่ผมทดลองในครึ่งแรกลงไป24เกมยิงไป32ประตูโหยิงเยอะมากนะแล้วก็ผ่านบอลได้6 man of match ได้8ผ่านบอลสำเร็จ 75% นะครับเรตติ้งอยู่ที่ 8.54 นะครับนี่ก็จบไปแล้วใน stage แรกเดี๋ยวมาต่อกันใน stage ที่2กับ นี่นะ13นักเตะ13นักเตะนี้เลยนะครับผม ว่ากันต่อครับ มาสรุปผล นักเตะเฟสที่2นะฮะรอบ closing stage นะฮะที่ทดลอง13ตัวนะแต่ก็เพิ่มมา1ตัวนะเป็นดาวรุ่งอีกตัวนึงที่ หลุดลอดสายตาผมไปในทีมชุดเล็กนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับคริสเตียนไลออสนะเป็น ปีกซ้ายนะแต่ว่า เห็นช้าไปนะเพราะขึ้นข่าวว่าใกล้หมดสัญญานะครับก็แหมค่าพลังก็น่าทดลองด้วยนะแต่ก็แหมเสียดายนะครับ ผลงานนะ <laughs> ผลงาน ในรอบ closing stage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจบอันดับ7นะครับจบอันดับ7เอ้ยขออภัยจบอันดับ6นะฮะ ก็แรกเริ่มมาเนี่ยโอ้โหดีเลยนะแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเริ่มเป๋นะดูกราฟนะนี่นะขึ้นไปแตะจ่าฝูงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ ลูดกาวล่วงหัวลงมากลางตารางเลย <laughs> แล้วก็จบที่อันดับ6นะด้วยการชนะ10เสมอ2แล้วก็แพ้ไป7นะฮะยิงไป45ประตูเสียไป38ประตูโหเสียไปค่อนข้างเยอะนะ ผู้รักษาประตูค่อนข้างรั่วนะครับผม ก็ดาวซันโวสรุปรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ไอ้บา โจเนี่ยที่ผมทดลองไปครึ่งแรกก็เป็นดาวซันโวก่อนนะพอครึ่งหลังเนี่ย มีเอมิเลียโนเลเนี่ยเป็นดาวรุ่งนะพรวดขึ้นมา18ประตูคือจบอันดับ13นะแต่ว่าก็ไม่ทันนะเพราะว่าทดลองแค่ครึ่งเดียวเองนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับคนละครึ่งนะฮะนี่นะ แล้วก็แต่ผลงานรวมแล้วนะทั้งชุดใหญ่ในรอบ Opening Stage แล้วก็ชุดเล็กรวมถึงตัวสำรองที่ไม่ค่อยได้ลงอ่ะมาลงในรอบ Closing Stage เนี่ยรวมกันแล้วนะได้อันดับ1นะฮะ80 คะแนนเลยนะครับ ชนะ 25 เสีย 5 เอ้ยชนะ 25 เสมอ 5 แพ้ 8 ยิงไปมากถึง 111 ประตูเลยนะครับ แล้วก็เสียไป 62 ประตูเสียเยอะเหมือนกันนะ ก็ตามนี้นะฮะก็แหมหลาย ๆ ตัวก็เล่นดีนะ แต่หลาย ๆ ตัวก็ เล่นไม่ได้ตามเป้าอย่างที่คาดหวังเอาไว้นะครับ แล้วก็ พอจับมารวมเล่นกัน เป็นทีมเนี่ย กลายเป็นเล่นสเปะสปะไปหลาย ๆ นัดด้วยเลยนะ <laughs> ก็มาไล่เรียงกันที่ผู้รักษาประตูนะครับโรเบโตแอบบอนดันชิลีนะครับ ก็ ลงไป 41 เกมนะ อันนี้รวมเกมในรอบ Opening Stage ทั้งหมดด้วยนะ ในบางเกมที่ลงแทนออสการ์คอร์โดบานะครับผม ก็เสียไป สูงถึง 64 ประตูเลยนะครับ เรตติ้งจบอยู่ที่ 6.82 สอบไม่ผ่านโดยสิ้นเชิงเลยนะตัวนี้นะครับ ต่อไปนะเป็นกองหลังนะครับคริสเตียนทราเวอร์โซนะครับ ก็ ให้ยืนหลังบ้าง ยืนมิดฟิลด์ตัวรับบ้างนะครับ ลงไป 29 เกม สำรอง 4 นะครับ ขึ้นไป 2 ได้ 2 Man of the Match ได้ 1 นะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 70%นะ นี่เป็นทีมที่มีเกมรับที่ผ่านบอลดีเกือบทุกตัวเลยนะ ตั้งแต่รอบ Opening Stage เลยนะครับผม Tackling ได้ 1.9 นะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะจบเรตติ้งที่ 7.18 นะ ถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะ แต่ว่าก็ใกล้เคียงที่จะสอบผ่านเหมือนกันนะฮะแต่ ผมมองตัวนี้น่าจะเป็นตัว support rotation หรือว่า backup มากกว่านะครับ ที่จะเป็นตัวจริงนะฮะ ต่อไปนะจอร์ดมาติเนสนะเป็นแบ็คขวานะ ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ ถึงแม้จะให้ยืนตำแหน่งที่ไม่ถนัด เจ้าตัวนี้ทำได้ดีนะ ลงไป 42 เกม ขึ้นไปยิงได้ 5 ส่งได้มากถึง 12 ครั้งด้วยกันนะฮะ แล้วก็ Man of the Match ได้ 2 เกมนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 79%ผ่านบอลดีด้วยนะ ถึงบอกไม่ใช่ถึงบอก ตั้งแต่ stage แรกนะ เกมรับของโบคาจูเนียร์นี่ ผ่านบอลดีกันทุกคนเลยนะครับ Tackling ได้ 2.1 นะฮะ เรตติ้งจบที่ 7.69 ถือว่าสอบผ่านเลยนะ ตัวนี้ค่าพลังก็ ดูดีด้วยนะ ดูดีด้วยนะครับ เคลเมนเต้โรดิเกสนะครับ เป็นดาวรุ่งแบ็กซ้ายนะ ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ลงไป 36 เกมสำรอง 1 นะฮะ ไม่ยิงนะ ส่งได้ 1 นะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 72%นะ ผ่านบอลดีอีกแล้วนะฮะ แล้วก็เรตติ้งจบที่ 6.86 นะ เรตติ้งจบไม่สวยเท่าไหร่นะ ก็ ตัวนี้เล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดไม่ดีนะฮะ แต่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัด ไม่ชัวร์นะ เพราะว่ายังไม่ได้ทดลองนะครับ อ่ะ ผ่านไปนะฮะ กุสโวปินโตนะครับผมเป็นกองหลังแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับด้วยตัวนี้ผมให้ยืนมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะ ก็ลงไป 26 เกมนะครับ ไม่ยิงนะ ส่งได้ 4 นะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 80%ผ่านบอลดีโคตรๆเลยเกมรับนะ เรตติ้งจบที่ 7.47 นะครับผมก็ ถือว่าสอบผ่านแบบฉิวเฉียดเลยแล้วกันนะ เหนื่อยนะ เหนื่อยนิดนึงนะ เหนื่อยนิดนึงนะ แต่ว่าสอบผ่านนะตัวนี้นะครับ โคเซ่เปเรด้านะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เล่นปีกซ้ายได้ด้วยนะผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง ทั้งครึ่งฤดูกาลหลังเลยนะครับก็ลงไป 43 เกมนะจริงๆ 43 เกมนี้ก็คือรวมกับครึ่ง รอบ Opening Stage ด้วยนะฮะที่ลงเล่นเป็น rotation ให้ทีมชุดใหญ่ที่ ครั้งที่แล้วนะครับ ยิงไป 5 ส่งไป 10 Man of the Match ไป 1 นะฮะแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ 77% นะยิงเข้ากรอบ 75% ยิงเข้ากรอบค่อนข้างดีนะครับเรตติ้งจบที่ 7.40 ถือว่าสอบผ่านไปฉิวเฉียดเหมือนกันนะตัวนี้นะ ต่อไปนะเป็นดาวรุ่งคริสเตียนไลออนที่ผมบอกว่า ตัดสินใจช้าไปหน่อยที่จะดันขึ้นมาทดลองนะครับตัวนี้นะค่าพลังค่อนข้างดีนะครับก็แต่ว่าได้รับโอกาสไป 9 เกมนะครับยิง 1 ส่ง 2 แมน 1 ผ่านบอลสำเร็จ 70% ยิงเข้ากรอบ 83% ยิงเข้ากรอบค่อนข้างสวยด้วยนะฮะแล้วก็แต่ว่าเรตติ้งยังอยู่ที่ 6.78 นะครับก็น่าจะไม่ถนัดในตำแหน่งที่ตัวเอง ได้ รับเป้าหมายให้ยืน <laughs> ถ้าเล่นตำแหน่งตามที่ตัวเองถนัดน่าจะเล่นดีนะคิดว่านะครับตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างสวยนะครับดาวรุ่งด้วยใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะ ออสมาเปเรสนะครับเป็นปีกขวานะครับตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับ31 เกม 2 สำรองนะฮะยิง 7 ส่ง 2 แมน 1 ผ่านบอลสำเร็จ 74% เรตติ้งจบที่ 7.24 นะฮะเรตติ้งเกือบดีแล้วนะแต่ไม่ดีพอนะและค่าพลังก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากมายกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะก็ดูทรงแล้ว ถ้าเล่นในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะฮะแต่ แค่นี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเกินค่าพลังที่เห็นแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ เซซ่าดาปาเกลียนะฮะตัวนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะส่วนใหญ่ผม ไม่ค่อยได้ให้ลงเล่นนะค่าพลังก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรด้วยนะครับก็ลงไป 21 เกมสำรอง 4 ยิง 3 ส่ง 4 แมน 1 ผ่านบอลสำเร็จ 72% แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.04 7.04 นะครับก็ถือว่ายัง สอบไม่ผ่านแล้วกันนะ ก็ต้อง ได้รับโอกาสมากกว่านี้นิดนึงนะผมคิดว่านะครับตัวนี้นะครับแล้วก็น่าจะต้องให้ยืนตำแหน่งที่ถูกต้องกว่านี้นะตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะตัวกลางนะครับแล้วก็ ดันขึ้นมาเป็นหน้าต่ำหรือมิดฟิลด์ตัวรุกใน บางเกมนะครับผมคริสเตียนจิเมเนสนะฮะเป็น หน้าต่ำนะฮะเล่นซ้ายขวาได้นะครับผมให้เป็นยืนเป็นหน้าต่ำตามตำแหน่งเลยหรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกนั่นเองนะลงไป 43 เกมสำรอง 5 นะยิงไป 13 ส่งไป 14 Man of the Match 1 นะผ่านบอลสำเร็จ 70% เรตติ้งจบที่ 7.42 หรือว่าสอบผ่านไปฉิวเฉียดเช่นกันนะตัวนี้นะครับ โรเบโต คารุตินะครับผมเป็นหน้าเป้านะแต่ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นหน้าต่ำนะก็ลงไป 19 เกมสำรอง 4 ยิง 11 ส่ง 2 แมน 2 ผ่านบอลสำเร็จ 72% แล้วก็เรตติ้งจบที่ 7.00 นะครับก็ น่าจะเป็นความผิดพลาดของผมเองก็ได้ที่ให้ยืนตำแหน่งที่ตัวเองไม่ได้ถนัดนะก็ทำได้ เกือบดีนะทำได้เกือบดีเพราะว่ายิงไป 11 ประตูใน 19 เกมนะครับ ก็จำเป็นต้องให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะเพราะว่ามีกองหน้าตัวเป้าที่ผมอยากทดลองนะเดี๋ยวใกล้ได้เจอแน่นอนนะ เอสบานเฮเรล่านะเป็นหน้าเป้าอีกตัวที่ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ 23 เกมสำรอง 3 ยิง 4-2-2 นะผ่านมาสำเร็จ 72%นะครับเรตติ้งจบที่ 7.04 นะครับ ตัวนี้มีปัญหาด้วยนะ มีปัญหาด้วยนะเนี่ยผมขึ้น transfer list by request เลยนะครับ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะข่าวบอกว่าเอสบานเฮเรล่าเนี่ยไม่มาซ้อมนะ <laughs> ผมก็เลยปรับเงินนะ ไม่มาซ้อม ปรับเงินไอ้ไม่มีความเป็นมืออาชีพนะ โกรธผมแล้วขอขึ้นบัญชีขายก็ขึ้นบัญชีขายไปเลยนะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ทดลองเลยหลังจากนั้นนะอ่ะเดี๋ยวขอไล่ตัวนี้ก่อนนะฮะไอ โนอาฮิโรทาคาระนะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ยืมมาจากจูบิโรอิวาตะนะครับผมตัวนี้เกมยืมมาก่อนหน้านี้แล้วนะลงไป 28 เกมสำรอง 4 นะครับ ยิง 8 ส่ง 4 ผ่านบอลสำเร็จ 78%เรตติ้งจบที่ 6.91 นะ ตัวนี้ผมให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ ทำได้ ก็ ยังสอบไม่ผ่านแหละ ตามนั้นนะ แต่ก็พูดเต็มปากไม่ได้เพราะว่าให้ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกในตำแหน่งที่ตัวเองไม่ได้ถนัดนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะก็คือดาวรุ่งอย่างเอมิเลโนเลนะครับผมไม่ใช่ดาวรุ่งขออภัยนะ ก็เป็นตัวที่อยู่ในชุดสำรองนะครับ เป็นตัวที่อยู่ในชุดสำรองนะฮะนี่นะตำแหน่งที่เห็นเนี่ยไอ้ความสำคัญที่เห็นเนี่ย this player is back up for the first team เป็นตัวเลือกรองๆเลยนะไม่ใช่ rotation ด้วยซ้ำไป <laughs> แต่ ผมดันขึ้นมาจากชุดสำรองขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในการทดลองในรอบ closing stage นี่แหละฮะ ก็ตามนั้นนะ ผลงานนะครับ ลงไป 35 เกมนะ ยิงไป 36 ประตูนะครับ ส่งไป 2 ครั้งนะ แล้วก็ Man of the Match 12 เกมนะผ่านมาสำเร็จ 77%นะครับ เรตติ้งจบที่ 8.03 นะ ถือว่าสอบผ่านแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะครับ นักเตะตัวนี้นะฮะ ก็จบไปแล้วนะกับการทดลองคุมทีมโบคาจูเนียใน ลีกสูงสุดของอาร์เจนตินา Data Original นะฮะก็ทดลองค่อนข้างนานนะ แต่ว่า ไวตรงที่ทดลองครึ่งหนึ่งอีกชุดหนึ่งครึ่งอีกชุดหนึ่งให้รู้กันไปเลยนะว่า นักเตะตัวไหนเนี่ยน่าปั้นน่าเล่น แล้วก็น่าซื้อไปเล่นถ้าไม่ได้คุมโบคาจูเนียนะครับอ่ะโอเค list รายชื่อกันไว้ได้เลยนะ ตั้งแต่รอบ Opening Stage และ Opening Stage แล้วก็ Closing Stage นะครับ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะก็ หวังว่าจะชอบกันนะครับ รอบหน้าจะเป็นทีมอะไรฝากติดตามกันด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ขอให้สนุกแล้วก็ขอมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ